เสียงนาฬิกาปลุกดังแสบหู อารยาลืมตาตื่นด้วยหัวที่หนักอึ้ง ออฟฟิศวุ่นวายยังคงติดตามแม้ในฝัน แฟ้มงานสูงท่วมหัว คำสั่งเจ้านายดังซ้ำไปซ้ำมาในหู เธอจำได้เพียงแค่ว่า เมื่อคืนเธอนั่งเคลียร์งานจนดึก ห้องทำงานว่างเปล่ายามเที่ยงคืน แสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ส่องใบหน้าซีดเซียว ร่างกายเริ่มหมดแรง ดวงตาพร่ามัว ลมหายใจสั้น แล้ว ทุกอย่างดับวูบ เสียงลมพัดแรง กลิ่นดินกลิ่นฝุ่นกลิ่นหญ้าแห้ง เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ออฟฟิศ ไม่ใช่เมือง ตรงหน้าคือป่าเขียวขจี บ้านไม้หลังใหญ่ตั้งตระหง่านท่ามกลางต้นไม้ มือของเธอสั่นเล็กน้อย เธอก้มมองเสื้อผ้า ไม่ใช่ชุดพนักงาน แต่เป็นผ้าซิ่นไทย เท้าเปล่าสัมผัสดินเย็น เสียงเด็กวิ่งไล่กันด้านหลัง แม่เลี้ยง แม่เลี้ยง เธอหันกลับ เด็กสองคนกอดเธอแน่น กลิ่นแป้งเด็กลอยเข้าจมูก ดวงตาพวกเขาเต็มไปด้วยความรัก เธอพูดไม่ออก หัวใจเต้นแรงราวจะระเบิด ประตูบ้านเปิด ฝีเท้าหนักแน่นเดินเข้ามา ชายคนหนึ่งในชุดผ้าไหม สูงหน้าคมเคราเกลี้ยง สายตานิ่งเยือกแต่คุ้นเคย เธอกลืนน้ำลาย เจ้ากลับมาแล้วหรืออารยา เสียงนั้น น้ำเสียงนั้น มันคือเสียงเดียวกับเจ้านายในโลกเก่า เธอถอยหลังหนึ่งก้าว ริมฝีปากสั่นระริก สมองกำลังพยายามปฏิเสธ แต่หัวใจจดจำได้ดี เขาคือ คุณปรัด เขายิ้มบาง เดินเข้ามาใกล้ มือใหญ่แตะที่ไหล่เธอ สัมผัสเย็นว่าผ่านเนื้อผ้า ในโลกนี้ข้าไม่ใช่เจ้านายเจ้า แต่เป็นสามีเจ้า เสียงหัวใจเธอดังในอก เธอหายใจถี่ เด็กสองคนยังคงเกาะแขนเธอแน่น ขาเธอเริ่มไร้เรี่ยวแรง ภาพในหัววกกลับไปยังวันสุดท้ายในออฟฟิศ เขาทำให้เธอหมดสติจริงหรือ เขาคุกเข่าต่อหน้า ช้อนตามองเธอ แววตาเจือแววเวทนาและสำนึกผิด เขารู้หรือไม่ว่าเธอจำได้ หรือทั้งหมดนี้ คือแผน ท้องฟ้าเริ่มครึ้ม สายลมเย็นพัดแรงขึ้น กลิ่นฝนโชยมาแตะปลายจมูก เธอหลับตาลง ขนลุกไปทั้งแขน ข้างในบ้าน มีบางสิ่งรอเธออยู่ เสียงบางอย่าง แว่วออกมาจากห้องด้านใน เธอไม่อยากเข้าไป แต่เท้ากลับก้าวเองโดยไม่รู้ตัว บานประตูไม้ค่อยๆเปิดออก ในนั้นมีภาพวาดใบใหญ่แขวนอยู่กลางผนัง มันคือภาพครอบครัว ชายหญิงยืนเคียงกันเด็กสองคนยิ้มกว้าง หญิงในภาพหน้าเหมือนเธอทุกกระเบียดนิ้ว แต่สิ่งที่ทำให้เธอชาว่าไปทั้งร่าง คือชายที่ยืนข้างเธอ เขาสวมชุดสูทสีเทา สูทแบบเดียวกับที่คุณปรัชใส่ในโลกเดิม และในภาพนั้น ดวงตาของเขา มองตรงมาที่เธอ ราวกับมีชีวิต เสียงฝีเท้าดังขึ้นข้างหลัง เขายืนอยู่ตรงนั้น สีหน้าเปลี่ยนจากอบอุ่นเป็นเยือกเย็น เจ้าจำได้แล้วหรือ คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในใจ เธอก้าวถอยหลังมือควานหาทางออก นี่มันเรื่องอะไรกันแน่คุณคือใครกันแน่ เสียงเธอสั่นแต่ดวงตาแข็งกร้าว เขาเดินเข้ามาอีกหนึ่งก้าว เงาของเขาทาบทับร่างเธอ เจ้าตายไปแล้วในโลกเดิม ข้าดึงเจ้ามา เพราะข้ายังไม่ยอมให้เจ้าหายไป อารยาหายใจไม่ออก หัวใจเต้นแรงเกินควบคุม คุณใช้ฉันจนหมดสติแล้ว เธอชะงัก ภาพในหัวย้อนกลับมา คำพูดสุดท้ายที่เขาพูดก่อนเธอหมดสติในออฟฟิศ เธอไม่ควรทิ้งฉัน เขารู้ว่าเธอจะลาออก เขารู้ว่าเธอกำลังจะหายไปจากชีวิตเขา และเขาทำสิ่งนี้ โลกนี้ไม่มีทางหนี เขากระซิบ เธอได้ยินเสียงฝนตกนอกหน้าต่าง กลิ่นไม้เปียก เสียงเด็กยังหัวเราะ เหมือนทุกอย่างสงบ แต่เธอรู้ดีว่า เธอกำลังติดอยู่ในกรงทองที่ไม่มีประตูออก เขาโน้มหน้าลงมาใกล้ ถ้าเจ้าจะหนีอีก ข้าก็จะดึงเจ้ากลับมาอีกครั้ง มือเธอกำแน่น ในหัวมีเพียงทางเดียว เธอต้องหาทางกลับไปยังโลกเดิม ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ก่อนที่เขาจะควบคุมทุกอย่างแม้แต่จิตใจของเธอเอง เสียงฟ้าร้องครืนใหญ่ดังสะท้อนในอก เธอสะดุ้งเงยหน้าสบตาเขาอีกครั้ง ในแววตานั้นไม่มีความละอาย มีแต่ความหลงไหลปนบ้าคลั่ง เขายิ้มบางแต่เยือกเย็น ข้ารอเจ้ามานานหลายภพชาติ อารยาเริ่มถอยหลัง หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอรู้แล้วว่าเขาไม่ได้แค่เจ้านายในโลกเก่า เขาคือคนที่เฝ้ามองเธอในทุกภพ ในทุกช่วงเวลา และเขาไม่เคยปล่อย เธอก้าวถอยจนแผ่นหลังชนกับกำแพง มือเธอจับลูกบิดประตู แต่เมื่อหันกลับไป มันหายไปแล้ว ประตูหาย ผนังปิดทึบ เหมือนบ้านทั้งหลังเปลี่ยนรูปร่าง ไม่มีทางกลับ เสียงเขาเข้ามาใกล้ มือเขายื่นมาแตะแก้มเธอเบาๆแต่อย่างคนเสียดาย แต่ดวงตามืดดำ เจ้าหนีข้าไม่ได้อีกแล้ว เธอกัดฟัน ดึงแรงเฮือกสุดท้าย ผลักเขาออกสุดแรง และวิ่งผ่านทางเดินมืด เสียงฝีเท้าดังตามหลัง ลมหายใจร้อนว่าพุ่งขึ้นจมูก เธอวิ่ง ผ่านห้องนอน ผ่านบันได เด็กสองคนโผล่มายืนขวางทาง แม่แม่จะไปไหน เธอชะงักน้ำตาเริ่มเอ่อ พวกเขามีเลือดเนื้อ มีหัวใจ มีรอยยิ้มเหมือนเด็กจริงๆ แต่พวกเขาเป็นใคร เธอไม่เคยคลอดไม่เคยเลี้ยงดู และทำไมถึงผูกพันจนเธอใจสั่น เสียงเขาดังจากด้านหลัง พวกเขาคือลูกของเจ้าจากชีวิตนี้ เธอหมดแรงทรุดลง มองหน้าพวกเขา และในดวงตาของเด็กคนโต มีประกายแปลกประหลาด วาววับเกินธรรมดา เหมือนมีคนอื่นอยู่ในนั้น ใครบางคนที่เฝ้าดูเธอมานานแสนนาน เขายืนอยู่ตรงนั้นอีกครั้ง ช้อนร่างเธอขึ้นอย่างง่ายดาย เธอพยายามดิ้น แต่ไม่มีแรง เหมือนร่างกายถูกควบคุม เขาพาเธอกลับเข้าไปในห้องเดิม ประตูปิดลง เสียงกลอนล็อกดัง แก๊ก เขาเอ่ยเสียงเรียบ เจ้าจะได้พัก แต่เมื่อตื่นขึ้นมา เจ้าจะลืมทุกอย่าง ยกเว้นข้า เขาโน้มหน้าลงกระซิบ กลิ่นกายเขาอุ่นจัด เสียงเขาติดแววปลอบ แต่ใจเธอเย็นเยือก เราจะเริ่มต้นกันใหม่ ตลอดไป เธอพยายามเบิกตาไว้ แต่เปลือกตาหนักขึ้นทุกวินาที แรงต่อต้านค่อยๆหายไป เหมือนมีหมอกบางปกคลุมสมอง ความทรงจำเริ่มเลือนลาง ชื่อของเธอ ครอบครัว โลกเดิม จางหายเหมือนภาพที่ถูกน้ำลบ เธอเห็นเขาเป็นเพียงเงา ยืนอยู่ปลายเตียง เงานั้นยาวเหยียดล้อมรอบทุกด้าน เสียงเด็กหัวเราะเบาๆ เสียงกระซิบจากผนัง เหมือนบ้านทั้งหลังมีชีวิต ก่อนสติสุดท้ายจะหายไปเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเธอ ไม่ใช่เสียงของเขา ไม่ใช่เสียงเธอ แต่มันชัดเจน แข็งแรง เสียงผู้หญิงอีกคน ตื่น เขาขโมยชีวิตเธอไปแล้ว เธอสะดุ้ง หัวใจเต้นแรง ลมหายใจหอบ ภาพในหัวพร่ามัวแต่เร่งเร็ว เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาเหมือนเธอ แต่แก่กว่าดวงตาเต็มไปด้วยแผลในใจ เธอยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ กระจกที่ไม่มีเงาเธอสะท้อน ผู้หญิงคนนั้นพูดอีกครั้ง ฉันเคยอยู่ที่นี่ก่อนเธอ ภาพตัด เธอเห็นผู้หญิงคนนั้นในชุดไทย ถูกกักขังในห้องเดียวกัน ร้องไห้ เงียบงัน แล้วก็ค่อยๆหายไปจากความทรงจำของโลกนี้ อารยาเบิกตาโพลง เธอรู้แล้ว มีผู้หญิงมาก่อนเธอและพวกเธอทุกคน ถูกดึงมาเพราะเขา เขาไม่ได้รักเธอ เขาตามล่าเธอ ในทุกภพทุกชาติ ทุกชีวิต เธอต้องออกไป ต้องหนีจากวงจรนี้ ก่อนที่เธอจะกลายเป็นเพียงเงาอีกดวง ในบ้านหลังนี้ เสียงฝนข้างนอกเริ่มหยุด สายฟ้าฉายแสงผ่านหน้าต่าง และในแสงวาบนั้น เธอเห็นบางสิ่งสะท้อนในกระจก บางสิ่ง ที่อาจเป็นกุญแจ พาเธอกลับไปสู่โลกที่แท้จริงของเธอเอง มันคือเงาของเธอเอง แต่ไม่เหมือนที่เธอจำได้ เงานั้นยืนตรง แข็งแกร่ง สวมชุดทำงานของโลกเก่า ผมรวบตึงดวงตาคมกริบ เงานั้นมองตรงมา และพูดโดยไม่มีเสียง กลับมาเป็นฉัน อารยารู้ทันที เงานั้นคือเธอ ตัวตนก่อนถูกลบ ตัวตนที่เคยสู้ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมให้ใครควบคุม มือเธอสั่น แต่เธอก้าวไปข้างหน้า ปลายนิ้วแตะกระจก เย็นจัดจนสถานกระดูก ทันใดนั้น พื้นห้องสั่นไหว เสียงกระจกแตกร้าว แต่ไม่ได้แตกออก กลับดูเหมือนเปิดประตูบานใหม่ เสียงของเขาดังขึ้นจากด้านหลัง โกรธเกรี้ยว ดุดัน หยุด เจ้าจะหนีอีกครั้งไม่ได้ เธอหันกลับ เขาเดินเข้ามาเร็ว แต่เด็กสองคน กลับยืนขวางหน้าเขาไว้ เด็กหญิงยกมือขึ้น มีแสงสีทองสว่างวาบ เด็กชายจับชายเสื้อของเขาแน่น เสียงแผ่วจากปากเด็กหญิง แม่รีบไป ก่อนจะสายเกินไป เธอไม่ลังเล วิ่งเข้าหากระจก ก้าวข้ามผ่านรอยร้าว ลำแสงขาวห่อหุ้มร่างเธอทั้งตัว เสียงทุกอย่างหายไปในชั่ววินาที แล้ว ความเงียบ ห้องทำงาน โต๊ะที่เธอเคยนั่ง จอคอมส่องแสงนิ่ง เธอลืมตาขึ้น หายใจหอบ เหงื่อเต็มหน้าผาก เสียงนาฬิกาเดินต่อเนื่อง เพื่อนร่วมงานยังอยู่รอบๆ ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไป ไม่มีใครรู้ว่าเธอกลับมา เธอหันไปมองหน้าจอ มีอีเมลค้างอยู่ หัวเรื่องลาออกจากตำแหน่ง เธอยิ้มบาง มือแตะคีย์บอร์ด ลบข้อความทิ้ง เธอจะไม่หนีอีก แต่เธอก็จะไม่ยอมถูกใครควบคุมอีกเช่นกัน ในกระเป๋าเธอ มีกระดาษใบหนึ่ง กระดาษที่ติดมือกลับมาจากอีกโลก เขียนด้วยลายมือเด็กว่า เราจะเฝ้ารอแม่เสมอ เธอกำแน่น น้ำตาคลอ เธอรู้ว่า บางประตูไม่มีวันปิดสนิท และบางคนไม่มีวันหยุดรอ เสียงไอเย็นเฉียบกระทบต้นคอ เธอนั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงคีย์บอร์ด เสียงโทรศัพท์ดังเป็นจังหวะ ทุกอย่างดูปกติ แต่ภายในเธอกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอมองจอคอม หน้าจอสะท้อนใบหน้าของเธอ ไม่ใช่หญิงสาวอ่อนแรงในโลกเก่า ไม่ใช่แม่เลี้ยงที่ถูกจับขัง แต่เป็นอารยาคนใหม่ แข็งแกร่ง ตื่นรู้ และมีความลับที่ไม่มีใครล่วงรู้ เธอลุกขึ้น เดินออกจากห้องทำงาน แสงแดดยามบ่ายจ้าแทงตา ผู้คนเดินผ่าน แต่เธอสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง ยังตามมาไม่ห่าง เธอเดินเข้าไปในคาเฟ่เงียบๆ สั่งกาแฟดำ นั่งลงริมหน้าต่าง กระดาษแผ่นเดิมยังอยู่ในกระเป๋า เราจะเฝ้ารอแม่เสมอ ตัวอักษรเริ่มจาง เหมือนมันจะหายไป เธอเปิดมือถือ ค้นชื่อเก่า ปรัด ไม่มีชื่อ ไม่มีเบอร์ ไม่มีแม้แต่ร่องรอยว่าเขาเคยมีตัวตน แต่เธอรู้ เขายังอยู่ที่ไหนสักแห่ง บางทีอาจอยู่ในเงาของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เดินผ่านกระจกหน้าร้านไปเมื่อครู่ บางทีอาจแฝงอยู่ในความฝันคืนถัดไป อารยาดื่มกาแฟ ขมเข้มสะท้อนลึกในใจ เธอรู้ว่าเขาอาจกลับมา อาจพยายามดึงเธอกลับอีกครั้ง แต่ครั้งหน้า เธอจะพร้อมกว่าเดิม และครั้งหน้า เขาจะไม่ได้ครอบครองเธออีกต่อไป เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงแดดส่องใบหน้าของเธอ ในตาคู่นั้น ไม่มีความกลัวอีกต่อไป มีเพียงประกายของคนที่เคยตื่นจากฝันร้าย และเลือกจะไม่หลับไหลอีกต่อไป เสียงกระดิ่งประตูคาเฟ่ดังเบาๆชายคนหนึ่งเดินเข้ามา สวมเสื้อเชิ้ตสีครีมกางเกงสแล็กเรียบ ผมเนียบกลิ่นน้ำหอมจางๆแตะจมูกเธอ อารยาไม่เงยหน้า แต่ร่างกายเธอตื่นตัวทันที ฝีเท้าเขาหยุดลง ไม่ห่างจากโต๊ะเธอมากนัก เธอได้ยินเสียงสั่งกาแฟ น้ำเสียงเรียบ สุภาพ แต่เยือกเย็นจนขนลุก เขาหันมามอง สบตากับเธอผ่านแผ่นกระจกสะท้อนด้านใน สายตานั้น นิ่ง แต่ในความนิ่งมีคำถาม และในคำถามมีการจดจำ อารยาวางแก้วกาแฟลง นิ้วเรียวแตะกระดาษในกระเป๋าเสื้อ เธอไม่พูด ไม่ยิ้ม ไม่หลบตา เขาเดินผ่าน ช้า หนักแน่น แต่ไม่หยุด เขาออกจากร้านไป เสียงกระดิ่งดังอีกครั้ง อารยาเอนหลัง ถอนหายใจ มือยังวางบนกระดาษที่เริ่มซีดจาง เธอรู้แล้ว เขายังจำเธอได้ และเขายังตามหา แต่ตอนนี้ เกมเปลี่ยนแล้ว ในกระเป๋าเธอ นอกจากกระดาษนั้น มีของอีกชิ้นหนึ่ง กระจกบานเล็ก ขอบเงินเก่า ในกระจกไม่มีเงาเธอ แต่มีเงาของหญิงสาวหลายคนซ้อนกัน เธอไม่ใช่คนแรก และอาจไม่ใช่คนสุดท้าย แต่เธอคือคนแรกที่หนีออกมาได้ อารยาลุกจากโต๊ะ เดินออกจากร้าน ท้องฟ้ายังสว่าง แต่เงาที่ทอดยาวข้างหลังเธอ กลับไม่ใช่เงาเดียว เงาอีกเส้นหนึ่ง เดินตามเธอ เงียบ มั่นคง และรอเวลาที่เหมาะสม เธอรู้ เธอต้องไม่หยุดเดิน ไม่เหลียวหลัง เพราะเมื่อใดที่เธอหยุด เขาจะกลับมา พร้อมโลกทั้งใบ ที่เขาสร้างขึ้นเพื่อกักขังเธออีกครั้ง ฝีเท้าเธอกระชับขึ้น เสียงส้นรองเท้ากระทบทางเดินหินดังเป็นจังหวะ หัวใจเธอเต้นสม่ำเสมอแต่ตาเธอไม่หยุดกวาดมอง ตึกสูงเบื้องหน้าเปลี่ยนไปทุกก้าว ผู้คนรอบตัวดูเหมือนจริง แต่เธอไม่แน่ใจอีกแล้ว โลกนี้ยังใช่ของจริงอยู่หรือไม่ หรือเป็นอีกชั้นของกับดัก เธอไม่ลืมว่าครั้งหนึ่งเธอเคยตื่น แต่ก็เคยหลับโดยไม่รู้ตัว ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน เธอหยุดนิ่ง ไหล่ซ้ายเหมือนถูกแตะเบาๆแต่เมื่อหันกลับ ไม่มีใคร เธอกำกระจกเล็กในมือแน่น แสงแดดสะท้อนลงบนพื้น เงาเธอทอดยาวและแยกออกเป็นสองเงา ดวงตาเธอเบิกโพลง หนึ่งเงาเดินตรง อีกเงาหันหน้าเข้าหาเธอ ยืนนิ่ง เหมือนรอให้เธอจำได้ ในวินาทีนั้น ภาพในหัวก็แทรกเข้ามา ไม่ใช่แค่โลกที่แล้ว แต่โลกก่อนหน้า อีกและอีก อารยาในชุดต่างยุค แต่ทุกครั้งเธอกำลังหนี และทุกครั้งเขาตามมา เขาไม่ได้เกิดแค่ในโลกของเธอ เขาสร้างโลกเหล่านั้นขึ้นมารอเธอ เพียงเพื่อจะพบกันอีกครั้ง เธอก้าวถอยหลัง กระจกในมือส่องแสงสีเงินเข้าตา เงาอีกเงาหนึ่งยื่นมือออกมา นิ้วเรียวค่อยๆชี้ไปยังถนนสายหนึ่ง ถนนแคบๆซ่อนอยู่ระหว่างตึกสองหลัง ไม่มีใครเดิน แต่ปลายถนนนั้นมีประตูไม้บานหนึ่งเปิดอยู่ อารยาสูดลมหายใจลึก เธอรู้ดี นั่นคือโอกาสเดียว ไม่ใช่แค่ทางหนี แต่คือทาง ไปยังจุดเริ่มต้นทั้งหมด เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง ด้านหลังเธอ ชัดเจน หนักแน่น ฝีเท้าที่คุ้นเคยจนไม่ต้องหันกลับมาดู เขามาอีกแล้ว พร้อมสายตาที่ไม่มีใครลืมได้ แต่คราวนี้ เธอไม่หนีด้วยความกลัว เธอจะเดินด้วยความรู้ และด้วยความกล้า เพื่อจบทุกภพทุกชาติ ที่เขาตามล่าเธอไม่รู้จบ อารยาเริ่มเดิน สู่ประตูบานนั้น เสียงตามหลังใกล้ขึ้นทุกวินาที แต่เธอไม่หยุด มือกำกระจกแน่น และเมื่อเท้าเธอแตะขอบประตู เสียงของเขาก็ดังขึ้นด้านหลัง เสียงกระซิบแผ่วปนเจ็บปวด อย่าไป ถ้าเจ้าไปข้าจะไม่มีเจ้าตลอดไป อารยาไม่หันกลับ เพียงพูดเบาๆ เสียงมั่นคงและชัดเจน นั่นคือสิ่งที่ควรเป็นตั้งแต่แรก แล้วเธอก็ก้าวผ่านประตู และโลก ก็เริ่มสั่นอีกครั้ง บทสรุปของเรื่อง เมื่ออารยาก้าวข้ามผ่านประตูไม้บานนั้น ทุกอย่างรอบตัวกลับเงียบงัน ไม่มีแสงเจิดจ้า ไม่มีเสียงพายุ มีเพียงความว่างเปล่า แต่เป็นความว่างเปล่าที่สงบ ลมหายใจเธอค่อยๆเบาลง เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตัวเองยืนอยู่กลางห้องสีขาว สะอาด ไร้เงา ไร้กาลเวลา เบื้องหน้าคือกระจกบานสุดท้าย ไม่มีภาพสะท้อน ไม่มีอดีต ไม่มีเงาใดตามหลัง เสียงในใจเธอเงียบสนิท ไม่มีใครตามมาอีก ไม่มีเขา ไม่มีโลกที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อขังเธออีกต่อไป อารยาหลับตา ยิ้มบาง ราวกับหลุดพ้นจากฝันอันยาวนาน เธอไม่ต้องหนี ไม่ต้องหวาดกลัว และไม่ต้องสูญเสียตัวตนเพื่อใครอีก เธอเดินไปยังกระจก และเมื่อแตะปลายนิ้วลงไป มันสลายเป็นละอองแสง เบาบาง อ่อนโยน และโอบรับเธอเข้าไปทั้งร่าง สิ่งสุดท้ายที่เธอได้ยิน คือเสียงหัวใจตัวเอง เต้น ด้วยอิสระแท้จริง บนโลกใบใหม่ อารยาเปิดร้านหนังสือเล็กๆริมแม่น้ำ ลูกค้าไม่มาก แต่ทุกเล่มหนังสือเต็มไปด้วยเรื่องราว เธอเขียนเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่หนีจากโลกที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อค้นหาตัวเองที่แท้จริง ทุกเช้าเธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงแดด ได้ยินเสียงลม เธอยิ้ม เพราะในที่สุด เธอได้เป็น เธอ อย่างแท้จริง จบ